เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมและวันนี้เขามีไอเทมใหม่เข้ามานะครับผมพี่ก้าวจะมารีวิวทุกคนได้ดูกันว่าเราจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะก็อันดับแรกเลยนะผมวันนี้พี่ก้าวฝากเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะผมก็คือเสื้อ Attack All Round นะผมก็วันที่หกถึงวันที่เจ็ดเนี่ยให้น้องๆเข้ามาเล่นเพื่อรับฟรีได้เลยนะผมแค่เล่นแค่สี่เกมเท่านั้นนะครับผมทุกคนอ่าก็คือรับไปเลยเสื้อเท่ซ่อนเกาะได้ด้วยนะครับผม และวันนี้เขามีกิจกรรมเติมเงินนะครับผมทุกคนนะเติมเงินครบพบเป่าฮะเติมเติมครบพบเป่าก็คือเป็นกิจกรรมให้เราเติมเงินเข้ามาผมนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วคุณก็จะได้รับ skin กระเป๋าไปเลยนะครับผมทุกคนนี่คือกระเป๋าตัวใหม่ครับมันจะมีแสดงเอฟเฟกต์พิเศษผมเมื่อวิ่งอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสามวิเราวิ่งสามวิปุ๊บมันก็จะหมุนอย่างนี้เป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ออกมานะครับผมนี่ระดับขั้นอยู่ที่สีแดงนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าสวยงามครับ โอเค และก็นี่เลยไอเทมปีกแดงใหม่นะผมมีแว่นตารองเท้ากางเกงแล้วก็เสื้อนั่นเองนะครับผมทุกคนใครที่ว่าชอบกางเกงปีกนกผมเลยว่าต้องจัดแล้วครับโอเคตอนนี้กิจกรรมเปิดแล้วนะครับผมทุกคนเราเข้ามาก็จะเห็นอยู่นะผมมันจะเป็นระดับขั้นสีทอง สี่ชิ้นนะครับผมแล้วก็เปิดอีกยี่สิบครั้งเพื่อเข้าช่วงอ่าเขาเรียกว่าช่วงเวลาแบบ fever นะผมซึ่งมันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนในเวลาสามสิบนาทีนั่นเองนะผมเปิดหนึ่งร้อยครั้งเพื่อรับเพื่อเลือกหนึ่งในสามรางวัลอ๋อ คือถ้าเราเปิดครบหนึ่งร้อยครั้งเราจะได้เลือกหนึ่งในสามรางวัลนี้ก็คือเลือกชิ้นไหนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคนโอเคถ้ากดหนึ่งครั้งเนี่ยเขามีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราลองกดดูก่อนนะนี่อ่าเก้าสิบเก้าครั้งเห็นปะโอเคยืนยันครับเราจัดเลยผมทุกคนครับห้าครั้งเลย ฮึบ โอ้โหไม่ได้บัตรเปลี่ยนชื่อเฮ้ยเก้าสิบบาทได้บัตรเปลี่ยนชื่อได้ไอวอลด้วยเฮ้ยคุ้มว่ะ กระเป๋าบัตรเปลี่ยนชื่อเอ้ยบัตรเปลี่ยนชื่ออกบ่อยผมทุกคนครับสุ่มต่อเลยกันนะ ฮึบ ได้ตัวอีโว ดูนะผมจะสุ่มแบบธรรมดานะมันจะออกบ้างไหมได้อุ้ยได้บัตรเปลี่ยนชื่ออีกแล้วโคตรคุ้มในกิจกรรมนี้ เปิดอีกศูนย์ครั้งปุ๊บตอนนี้มันเข้าช่วงเวลา fever time แล้วนะครับผมทุกคนนะก็คือลดราคานะครับผม อู้โคตรคุ้มเลยกิจกรรมนี้แม่งบัตรเปลี่ยนชื่อรัวๆไอวอลรัวๆสี่สิบห้าเพชร บัตรตาเอ้ยผมได้แว่นแล้วครับตอนนี้ผมได้แว่นมาชิ้นหนึ่งนะครับผมทุกคนนะกล่องสุ่ม skin ปืนกระเป๋าครับ กางเกงนะครับผมทุกคนอ่ากางเกงตัวนี้เป็นของผู้หญิงนะครับนี่ โอเคได้กล่องสุ่มได้ท่าเต้นอุ้ยทำไมของมันดีจังอ่ะกิจกรรมเนี้ยเมื่อกี้ผมได้เกงผู้หญิงมาแล้วนะเกงผู้ชายไม่ออกนะ ยาวไปครับได้บัตรเปลี่ยนชื่อครับยังไงก็คุ้มครับผมทุกคน ยาวไป ยาวไปกิจกรรมนี้โคตรคุ้มเลย เอาเอาผมต้องการเสื้อครับ เสื้อครับ ยังไม่ครบร้อยครั้งนะครับผมทุกคนเห็นไหม โอเคยาวไปพี่ครบหนึ่งร้อยครั้งเราได้หนึ่งชิ้นครับกางเกงผู้หญิงออกบ่อยมากครับสองชิ้นละ กางเกงผู้หญิงออกอีกแล้วครับ ยังไงก็คุ้มครับกิจกรรมนี้ผมบอกเลยได้เสื้อมาแล้วผมทุกคนได้แว่นตามาแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ฮะ อ่า <coughs> ต่อเลยดีกว่าฮะนะมา บึ๊บ บึ๊บ โอเคเวลามันนับอยู่ครับเราต้องรีบฮะ เราต้องรีบครับตอนนี้เราขาดแค่ชิ้นเดียวนะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าต้นกล้าจะหมดเท่าไหร่นะครับผมโอ้ยได้เซ็ตมากางเกงของผู้หญิงนะครับกางเกงผู้ชายยังไม่ออกนะครับผมทุกคนยังไม่เห็นนะ กางเกงผู้ชายยังไม่เห็นนะ โอเค ตอนนี้เราเลือกรับได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับผมทุกคนซึ่งอันที่ผมยังไม่มีก็คือรองเท้านั่นเองนะครับผมทุกคนก็รับรองเท้ามานะครับผมตอนนี้ได้มาแล้วสามชิ้นที่เราไม่มีนะครับผมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากหากางเกงคือต้องเปิดต่อนะครับผมเพื่อนๆครับอ่ะก็ลองสุ่มให้ทุกคนดูต่อนะครับ อ่ะมันก็ยังสุ่มได้นะผมแต่ว่าของรางวัลที่ว่าแบบเลือกได้หนึ่งในสามนะผมมันจะหายไปแล้วนะครับผมคือจะไม่มีแล้วจะไม่มีแล้วอันนี้พี่ก้าลองสุ่มหาเกงให้ทุกคนดูว่าเกงผู้ชายออกยากหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ถามกันอ่าเกงผู้ชายผมยังไม่ได้นะแต่เกงผู้ชายมันจะเลือกรับหนึ่งในสามไม่ได้นะผมเกงผู้ชายเนี่ยเราต้องแบบไปสุ่มหาอย่างเดียวนะอ่าเมื่อกี้รองเท้าก็ได้มาถ้าว่าเราได้ครบทุกชิ้นแล้วเนี่ยรองเท้ามาอีกแล้วลูกพ่อ รองเท้ามาอีกแล้วสุ่มต่อไปเพราะช่วงนี้ลดราคาอยู่ผมทุกคนนะแล้วก็เราได้ลุ้นบัตรเปลี่ยนชงบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมเหลือแค่แบบสี่สิบห้าเพชรเองครั้งหนึ่งอย่างที่ดูดิสุ่มยาวๆกิจกรรมเนี้ย ยาวๆยาวๆบัตรเปลี่ยนชื่อมาอีกแล้วกางเกงผู้หญิงครับแม่งกางเกงผู้หญิงออกบ่อยๆ แว่นตา ไอวอกางเกงผู้หญิง รองเท้า บัตรเปลี่ยนชื่อไว้กล่องตั๋วสุ่มยังไงก็คุ้มที่สร้างห้องครับ แว่นตามาอีกแล้ว โอ้กางเกงผู้ชายไม่ออกให้คุณดูได้ดูเลยอ่ะผมจะรีวิวสักหน่อย โอ้โหได้บัตรเปลี่ยนชื่อมากี่ใบแล้ววะเนี่ยโคตรเยอะ โคตรเยอะ บัตรเปลี่ยนชื่ออีกแล้วรองเท้าอีกแล้วแว่นตา กางเกงไม่ออกมาเลยว่ะผมทุกคนนี่ผมสุ่มเล่นๆนะเนี่ยมันเหงาอ่ะ ผมจะสุ่มให้ทุกคนดูไงเมื่อกี้ของผู้หญิงครับ คือของผู้หญิงของผู้ชายมันต่างกันนิดเดียวนะครับผมที่ว่าตรงไอ้ข้างๆเข็มขัดตรงด้านบนเอวมันนะครับผมมันจะมีอยู่ของผู้ชายจะไม่มีนะ นี่เราได้มาแล้วนะครับผมทุกคนนะโอเคในสุดพี่ก้าก็สุ่มหาจนเจอนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหมาสามตัวเลยครับผมเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าสรุปยอดเงินก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเมื่อกี้สุ่มมาตอนที่ว่าพี่ก้าได้สามชิ้นครบหมดนะครับผมพี่ก้าจะหมดเพชรไปแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ เพชรนะครับผมแต่เมื่อกี้พี่ก้าสุ่มต่อนะครับผมจนได้ทุกอย่างนะครับผมเราจะใช้เพชรทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพชรนะครับผมในการสุ่มหาทุกชิ้นนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากได้เซตนี้มาครบได้กางเกงผู้หญิงและได้บัตรเปลี่ยนช่วงบัตรเปลี่ยนชื่อตั๋วทรงตั๋วสุ่มนะครับผมนู่นนะและเนี่ยเวลาเหลืออีกถ้าเกิดใครอยากจะล่าของอีกก็สามารถสุ่มตรงนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยคือหาของอื่นๆได้นะครับผมผมมองว่าคุ้มนะสำหรับใครที่แบบชอบเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมแล้วไม่มีไอ้วงไอ้วออย่างเงี้ยโอเคเรามาดูดีกว่าผมจริงที่พี่ก้าได้มาเมื่อกี้นะผมนี่คือแว่นตานะครับผมเย็ดโอ้โหแล้วเราใส่หมวกอยู่ใครจะไปมองเห็นละอีหนูถอดหมวกออกก่อน อ่านี่คือแว่นตาของเขานะครับผมทุกคนนะแล้วก็มีเสื้อครับนี่เสื้อนะครับผมอุ้ยสีแดงมันดูซีดๆไปหน่อยนะตอนแรกผมคิดว่าสีแดงมันจะแบบสว่างกว่านี้สักหน่อยนะครับผมทุกคนอ่านี่เป็นประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมไปใส่กางเกงเขาให้ดูครับอ่ะโอเคตอนนี้พี่ก้าก็ใส่มาเต็มสูบแล้วนะครับผมทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะจริงๆอ่ะเสื้อผมคิดว่าสีแดงอ่ะถ้ามันเป็นเสื้อแบบสีแดงตัวเดียวกับตรงกางเกงนะครับผมมันจะเฟี้ยวกว่าแต่นี่สีแดงมันดูซีดๆไปหน่อยนะครับผมมันทำให้แบบเฮ้ยมันเหมือนอยู่คนละคนละแบบคนละเซตกันนะผมทุกคนเห็นนะมันเหมือนอยู่คนละเซตกันในความคิดนะแต่รองเท้าอะไรเงี้ยก็ดูเข้าอยู่กางเกงครับผมได้อยู่ครับสีไม่ซีดเกินไปเนาะโอเคก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เมื่อกี้ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาเยอะซะด้วยโอ้โห ผมมีบัตรเปลี่ยนชื่อสี่สิบอันนะครับผมทุกคนใช้เมื่อไหร่หมดวะเนี่ยตู อ่าเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวนะเดี๋ยวผมใส่ไปแอคในเกมเฮ้ยลืมไปเราใส่กระเป๋าอันใหม่ไปโชว์ด้วยดีกว่านะครับผมทุกคนชุดมันซ่อนกระเป๋าแต่ไม่ได้ซ่อนเกาะนี่กระเป๋าอันใหม่นะครับผมที่ว่าเรามาได้การเติมเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเดี๋ยวใส่ไปโชว์เพื่อนๆเลยครับผมทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับผมทุกคนโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วผมทุกคนเป็นไงเป็นไงเฮ้ยแต่ชุดมันก็เท่อยู่แต่ สีมันซีดจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่าผมว่าเราเอาเสื้อเนี่ยไปใส่กับกางเกงตัวอื่นที่มันเป็นสีดำล้วนมันน่าจะดีกว่าถ้าเอามาใส่กางเกงตัวเนี้ยมันเหมือนแบบสีแดงมันโดดเด่นเกินไปอะผมทุกคนเออ สีแดงกางเกงมันตัดโดดเกินไปอะ แอคแค่นั้นแหละขอแอคหน่อยแค่นั้นแหละอีหนูฮะเจอเจอดูกระเป๋าพี่ด้วยอีหนูอือเออท่านอนโกน่าจะเปลี่ยนสักทีเนาะท่านี้ชอบเอามาเล่นน่ะ เอาแล้วครับผมนะเรากระโดดลงมาแล้วครับผมเฮ้ยแต่เสื้อวูดผมชอบจริงๆว่าผมปกติอะผมเป็นคนชอบใส่เสื้อแนวนี้อยู่แล้วไงแต่อันเนี้ยผมตีอย่างที่ผมบอกเลยครับผมไปใส่กางเกงตัวอื่นที่เป็นสีดำน่าจะเท่กว่าแน่นอนครับแต่ไม่แน่ในอนาคตอาจจะฮิตกันอีกนะเสื้อตัวนี้นะผมนะผมคิดว่าเราก็ควรมีเนาะและที่สำคัญมันการันตีในการเปิดครบหนึ่งร้อยครั้งเราได้รับไปเลยนะครับผม หมดไม่เยอะคุณดูหมดไม่เยอะตอนที่ผมได้เสื้อตัวนี้มาหมดแค่พันกว่าเพชรเองแถมได้ของอื่นมาอีกนะครับคุ้มครับ ชวบลงมาถึงพื้นแล้วจ้าอีหนูนี่ต่อยสักหน่อย นึงขอฟาร์มก่อน ขออนุญาตตึงเลยนะครับนี่คือกระเป๋าเลเวลหนึ่งนะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรนะครับผมเดี๋ยวเรารอได้เลเวลสองเนี่ยผมจะให้ทุกคนเออเลเวลสามเดี๋ยวผมลองวิ่งให้ทุกคนดูฮะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปึ๊บปั๊บมาเลย กล้านั่งรอถ่ายคลิปนี้แต่ตอนเช้าแต่เก้าโมงอะครับผมกะว่าจะลงคลิปให้เร็วที่สุดเพราะว่าแบบเผื่อบางคนเขารอดูอยู่ไงอะไรอย่างนี้ก็รีบเลยเนี่ยกำลังรีบเร่งให้ทุกคนเลยฮะ เดี๋ยวเอาแชมป์ให้เลยไม่ต้องห่วงอีหนู โอเคเดี๋ยวพี่ก้าลองซื้อกระเป๋าให้ทุกคนดูเลยดีกว่าครับจะได้เห็นกันชัดๆเนาะนี่คือกระเป๋าสามนะครับผมเมื่อวิ่งสามวิมันก็จะแสดงเอฟเฟกต์นะครับผมเขาบอกเดี๋ยววิ่งยังไม่ครบสามก่อนเลยเนี่ยดูเนี่ย ครบหรือยังครบหรือยังเมื่อวิ่งอย่างต่อเนื่องนี่ก็วิ่งอยู่นะ เฮ้ยเอฟเฟกต์จะแสดงตอนไหนล่ะ เอา เอาเอาแล้ว เอากระเป๋ากู เอาแล้ว เออช่างมันแล้วกันจะแสดงตอนไหนก็ตามสบายเลยเพื่อน เองจะขึ้นเอฟเอฟเฟกตอนไหนเอาเอาเลยตามสบายตามสบายพี่ไม่ยุ่งแล้ว แม่งเอ้ยงงกับมันนะ ผมขอฟาร์มก่อนนะครับผมทุกคนหาของแป๊บ มาแล้วรอบนี้ขอเล่นวีเดสตัวตึงแล้วกันผมทุกคนเจาะให้ยับเจาะให้ยับ ฟึบฟึบตอนแรกว่าจะได้ปืนอื่นแหละแต่คิดว่าคนดูน่าจะแบบเบื่อปืนอื่นผมแล้วอยากดูปืนอื่นๆบ้างเนาะเออไปจัดไปฮะ อ๋อมันมีเอฟเฟกต์ออกมาครับแต่มันไม่ได้เอากระเป๋าออกมาหมุนน่ะ คือตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบมีมีเอฟเฟกต์ก็คือแบบมันจะหมุนฟิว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 อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ฮะไม่หมุนฮะ แต่เสื้อมันเท่อยู่ครับผมมันเป็นอารมณ์เหมือนเสื้อไอ ผมจำได้มันเคยมีเสื้อคล้ายๆแบบแนวแนวตัวนี้อยู่ที่ผมเคยใส่รีวิวอยู่รอบนึงนะครับผมแต่นั้นเป็นสีฟ้าจำได้ไหมฟ้าดำอะผมทุกคนอืมน่าจะเป็นของไอปีกนกเซตนั้นอะแต่เซตนั้นมันจะดูแบบสีมันดูดีกว่าเนาะกับตัวเนี้ย กระเป๋าจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างเดียวทุกคนเห็นไหมครับมันไม่ได้แบบว่าหมุนเหมือนในในในรูปแอนิเมชันตอนแรกที่มันโชว์มันแบบมันหมุนไงแต่เนี่ยคือมันมันไม่ได้หมุนนะมันจะมีแค่ในส่วนของเอฟเฟกต์ออกมาครับเห็นไหม น่ะกระเป๋าจะอยู่ที่เดิมครับ เฮ้ยมีคนในบ้านนะ เรียบร้อยอีหนู จบ เองนี่มันมาไวเกมไวไวอีหนู ถือว่าทำได้ดีแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วอย่าคิดมากเก่งแล้วไอ้หนู เฮ้ยคนดูตั้งหนึ่งคนขอ act หน่อยขอ act หน่อยเฮ้ยปักธงดิเฮ้ยอีหนูเออนี่แหละการ act คือต้องปักธง อยู่เนินอีกตัวนึงฮะ นี่ไงเจอ skill ผมเข้าไปคืองงเลยไงชื่ออะไรเนี่ยพี่พี่ทำหนูได้ไงอ่ะโทษทีหนูพี่แม่งตึงไงแล้วพี่เอาเยอะได้ไง เรียบร้อยครับผมทุกคน triple kill เหลือแค่คนเดียวครับ เราดันมาเลยครับจะได้จบเกมไป ได้ act เลย เฮ้ยมาแล้วเข้าแผนผมเลยฮะ งงงงงงเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยพี่
Kill.
งงแบบไม่ได้สู้เลยพี่ผมอยู่หลังไอ้วอลแท้ๆโดนเข้าไปชุดใหญ่หน้าหาวผมโปวะเนี่ยผมทุกคน โอเคผมครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมทุกคนกับการรีวิวของเราในวันนี้นะครับผมก็พิก้าสุ่มสามชิ้นตอนแรกหมดไปแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ เพชรนะครับผมไม่เยอะฮะแต่ก็เหมาหมดเลยนะครับผมสุ่มจนกว่าจะได้กางเกงก็หมดไปประมาณ สองพัน กว่า สองพัน เกือบเกือบ สามพัน เพชรนะครับผมทุกคนแต่ได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมทุกคนนะใครที่ว่าสนใจผมก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมนะผมเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ